สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าล้วนสัญชาติไทยอย่าง mine spa วัน จากบริษัท mine mobility ซึ่งเป็นบริษัทในเครือบริษัทพลังงานบริสุทธิ์หรือ อี เอ ก่อนหน้านี้เราได้ติดตามความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง และได้ทำคลิปออกมาหลายครั้ง เพื่อสื่อสารให้กับเพื่อนๆที่สนใจรถยนต์รุ่นดังกล่าว เนื่องจากว่ามีคนถามเข้ามาตลอดว่าโปรเจกต์นี้ไปถึงไหนแล้ว และข่าวล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจได้รายงานว่า อี เอ ได้เลื่อนแผนการจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า mine spa วัน ออกไปอีกแล้ว เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และมีข้อมูลว่าดีลระหว่างสหกรณ์เครดิตยูเนียนสุวรรณภูมิที่มีการสั่งจองรถจำนวน สามพันห้าร้อย คันนั้น ได้มีการยกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับ mine spa วัน นั้นถูกเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยบริษัท mine mobility Corporation หรือ เอ็ม เอ็ม ซี บริษัทลูกของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ อี เอ ซึ่งในช่วงเปิดตัวรถนั้นมีการประกาศว่าทาง mine mobility ได้เซ็นสัญญาการจองรถยนต์ mine spa วัน จำนวน สามพันห้าร้อย คัน ให้กับสหกรณ์เครดิตยูเนียนสุวรรณภูมิเพื่อใช้เป็นแท็กซี่รับส่งผู้โดยสารโดยมีแผนเริ่มส่งมอบต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ผ่านไปกว่า สอง ปี โครงการนี้ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ล่าสุดนายอมรทรัพย์ทวีกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร อี เอ ยอมรับแล้วว่า ดีลระหว่าง เอ็ม เอ็ม ซี และสหกรณ์เครดิตยูเนียนสุวรรณภูมิ ได้ยกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากข้อมูลก่อนหน้า mine spa วัน นั้นจะถูกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ที่ให้แรงม้าได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้าพร้อมกับแรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยเกียร์แบบ Single Speed พร้อมกับโหมดสปอร์ต สามารถทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคจ่ายพลังงานของรถนั้นจะถูกติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง พร้อมกับระบบป้องกันการลัดวงจรไฟฟ้า STOBAR โดยความจุแบตเตอรี่ดังกล่าวสามารถพารถไปได้ไกล ราว สองร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ส่วนการรีชาร์จพลังงานนั้น นอกจากระบบชาร์จพลังงานแบบทั่วไปที่ใช้กับไฟบ้านแล้ว ทางค่ายยังบอกว่าตัวรถสามารถรองรับระบบ Quick Charge ที่สามารถชาร์จไฟให้เต็มได้ภายใน สิบห้า นาทีเท่านั้น แต่ก็ไม่มีข้อมูลว่าสามารถรองรับกระแสไฟฟ้าได้สูงสุดที่เท่าไหร่ ซึ่งจากข้อมูลดังกล่าวนั้น แม้ mine spa วัน จะเปิดตัวออกมาในตอนนี้ ก็ต้องบอกตามตรงว่าลำบากอย่างแน่นอนครับ เนื่องจากต้องแข่งขันกับรถยนต์ไฟฟ้าจากจีน ที่มีทั้งรูปลักษณ์ดีไซน์ เทคโนโลยี รวมไปถึงระยะทางที่วิ่งได้ที่เหนือกว่าทุกด้าน อย่างไรก็ตามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทยังมีการผลิตรถโดยสาร อี วี โดยมีกำหนดส่งมอบจำนวน ห้าร้อย คันในปีนี้ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งเป้าผลิตให้ได้ หนึ่งพัน คัน หวังเจาะกลุ่มผู้ประกอบการเดินรถเอกชนร่วมบริการในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด สำหรับความหวังที่เราจะได้เห็นรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ไทยนั้นต้องถูกเลื่อนออกไปก่อนนะครับ ซึ่งยังไม่มีกำหนดการอะไรเพิ่มเติมในส่วนนี้ เนื่องจากการเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วอย่างมาก ซึ่งเราก็คิดว่า อี เอ คงมองเห็นในจุดนี้ เลยต้องใช้เวลาเพื่อกลับไปพัฒนารถยนต์ของตัวเอง ให้สามารถแข่งขันในตลาดได้ โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนที่มีการรุกเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่า อี เอ จะต้องปรับในอีกหลายจุดเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับทิศทางของรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ไทยคันนี้ อยากให้มีการปรับในจุดไหนบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ